สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูมีนจะพาหนูมาทำเฉลยงานที่หนูลอกหน้าที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือเขียนเป็นตัวหนังสือ พร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะลูก นี่นะคะที่หนูลอกไว้ เมื่อเช้าเนาะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ A ขอ อี ยอนอเขียน A ปอไม้ไต่คูนอเป็น ตอไม่หันอากาศวอตัว หอนอไม่หันอากาศงอหนัง สออืออสือ เขียนเป็นตัวหนังสือ ข้อที่หนึ่งเลขอะไรคะลูก อ่าแปดสิบเจ็ดนะคะ เราจะบอกแปดเจ็ดเฉยๆได้ไหม ไม่ได้ เราต้องเอาสิบมากั้นไว้ตรงกลางด้วย นั่นก็คือแปดสิบเจ็ดนะคะแปดสิบเจ็ดหนูก็เขียนลงไปเลยลูก แปด แอปอดอแปด สออีบอสิบ เอจอไม้ไต่คูดอเจ็ด แปดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปข้อสองง่ายมากเลย ข้อสองคือเลขอะไรลูกสิบหกนะคะ หนูก็เขียนลงไปเลยสออีบอสิบ หอกอหก สิบหก สออีบอสิบหอกอหก สิบหก ต่อไปข้อสามลูก เลขยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้า ก็เขียนลงไปเลย ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ เอกออาเกาไม่โทเก้ายี่สิบเก้า หนูจะเขียนสองเก้าเฉยๆได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะมันคือยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ เลขห้าสิบสี่นะคะ ห้ามเขียนห้าสี่เฉยๆไม่ได้นะลูกห้าสิบสี่มีสิบกั้นตรงกลางด้วยนะคะ เขียนเลยหออาหาไม่โทห้าสออีบอสิบ สออีสีไม่เอกสี่ห้าสิบสี่ หออาหาไม่โทห้าสออีบอสิบ สออีสีไม่เอกสี่ ห้าสิบสี่ ต่อไปข้อห้าเลขอะไรคะลูก สี่อะไรคะสี่สิบนะคะสี่สิบเขียนเลยสออีสีไม่เอกสี่สออีบอสิบสี่สิบ สออีสีไม่เอกสี่สออีบอสิบสี่สิบ ต่อไปข้อหกลูกเลขอะไรคะ เก้าหนึ่งใช่ไหมเก้าหนึ่งมันคือเก้าสิบอะไรลูก เก้าสิบเอ็ดนั่นเองมีบอกแล้วว่าถ้าหนึ่งอยู่ข้างหลังจะต้องเปลี่ยนเป็นเอ็ดทันที เก้าสิบเอ็ดนะคะเขียนเลย A ก อาเกาไม่โทเก้าสออีบอสิบ A อไม้ไต่คูดอเอ็ด เก้าสิบเอ็ด A ก อาเกาไม่โทเก้าสออีบอสิบ A อไม้ไต่คูดอเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ เลขยี่สิบห้าไทยใช่ไหมลูกหนูก็เขียนยี่สิบห้าลงไปเลย ยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบ หออาหาไม่โทห้ายี่สิบห้า ยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบหออาหาไม่โทห้ายี่สิบห้าต่อไปข้อแปดลูกเลขสามสิบแปดนะคะสามสิบแปดไทยหนูก็เขียนสามสิบแปดลงไปเลยลูกสามแปดเฉยๆไม่ได้นะคะต้องมีคำว่าสิบด้วยสามสิบแปดสออามสามสออีบอสิบ แอปอดอแปดสามสิบแปดอ่ะทีนี้เรามาดูข้อเก้าเป็นเลขสามหลักแล้วนะคะมีหลักร้อยเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นหนูจะต้องใส่หลักก่อนนะคะ ใส่นอบนเลขห้าสอบนเลขศูนย์รอบนเลขสามนะคะใส่นสรอเรียงมาจากเลขที่อยู่ข้างหลังมาข้างหน้านะคะลูกอ่ะทีนี้ให้หนูเอานิ้วชี้เลขตัวแรกคือเลขสามหนูก็เขียนเลยสออามสามจากนั้นเลื่อนนิ้วขึ้นไปที่รอเรือเจอรอเรืออยู่ข้างบนเลขสามใช่ไหมคะรอเรือก็มาจากคำว่าร้อยรออยรอยไม่โทร้อย ไปเลื่อนนิ้วมาที่เลขศูนย์อ่าศูนย์ไม่มีค่านะคะไม่ว่าจะอยู่หลักไหนก็ตามข้ามไปเลยค่ะข้ามมาที่เลขห้าเลขสุดท้ายเลยหนูก็เขียนลงไปเลยหออาหาไม่โทห้าส่วนนอนหนูไม่ต้องเอามาใส่นะคะคำตอบก็คือสามร้อยห้านั่นเองสออามสามรออยรอยไม่โทร้อยหออาหาไม่โทห้า สามร้อยห้า ต่อไป ข้อสิบนะคะเป็นเลขสามหลักอีกแล้วนะคะหนูใส่หลักเลยนส รนะคะเรียงมาจากเรียงจากด้านหลังไปหาด้านหน้านะคะ เอามือชี้เลขตัวแรกคือเลขสี่เขียนลงไปเลยค่ะสออีสี่ไม่เอกสี่ เลื่อนนิ้วขึ้นไปข้างบนเจอรอเรือเขียนเลยรออยรอยไม่โทร้อยเลื่อนนิ้วมาที่เลขเก้า เอกอาเกาไม้โทเก้านะคะ จากนั้นเลื่อนนิ้วขึ้นไปที่สอเสือ สอเสือมาจากคำว่าสิบนั่นเอง สออิบอสิบ และเลื่อนนิ้วมาเลขสุดท้ายคือเลขแปดนะคะ แอปอดอแปด คำตอบคือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะ สออีสีไม่เอกสี่ รออยรอยไม่โทร้อย เอกอาเกาไม่โทเก้า สออิบอสิบ แอปอดอแปด สี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อไปข้อสิบเอ็ดนะคะลูก เป็นเลขสามหลักอีกแล้ว ให้หนูใส่หลักเลย น ส ร นะคะ จากนั้นให้หนูเอามือชี้เลขหนึ่ง แล้วเขียนลงไปเลยค่ะ หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง เลื่อนนิ้วขึ้นไปที่รอเรือ มาจากคำว่าร้อย รออยรอยไม่โทร้อย เลื่อนนิ้วมา ต่อไปเป็นเลขสอง สองเปลี่ยนเป็นจากสองเป็นคำว่ายี่นะคะ ถ้าสองมีสอเสืออยู่ข้างบน ถ้าสองอยู่ในหลักสิบต้องเป็นคำว่ายี่ ยออียีไม่เอกยี่ เลื่อนนิ้วขึ้นไปที่สอเสือข้างบนคือคำว่าสิบ สออีบอสิบ และเลื่อนนิ้วมาที่เลขหนึ่งที่อยู่ข้างหลัง เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นเอ็ดนะคะ เออไม้ไต่คูดอเอ็ด คำตอบคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง รออยรอยไม่โทร้อย ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ เออไม้ไต่คูดอเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะหน้านี้ง่ายมากเลยเนาะเก่ง โอเค เดี๋ยวเรา เจอกันในเฉลยหน้าถัดไปนะคะ บ๊ายบาย